ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับในวันนี้เช้าวันเสาร์นะครับหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีแล้วจะเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับผม กับสองหน้าจอครับ ไอ ดี หลักครับ ไอ ดี สีแดงนะครับกับ ไอ ดี เด็กครับ ไอ ดี สีเหลืองนะครับผมวันนี้เราจะมาลองเทรดให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับว่าโอกาสติด Lucky Trade เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ติดโอกาสติด Lucky Trade โอกาสติด Lucky Trade ก็คือไปตียิมไป อ่า พี วี พี นะครับกันเองนะครับกับสอง ไอ ดี นี้นะครับหรือว่าไปตียิมร่วมกันนะครับหรือว่าเทรดไปเทรดมาเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสติด Lucky Trade นะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการเทรดครับโดยที่จะมาลุ้นกันว่าจะติดนะครับ Lucky Pokemon หรือเปล่าอ่านะครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับว่าจะ มีโอกาส นะครับในการติด Lucky Pokemon มากขนาดไหนนะครับจะพูดว่าติด Lucky Trade ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าการจะติด Lucky Trade ส่วนใหญ่เกิดจากการเปิดของขวัญนะครับที่เพื่อนให้มาและ ตียิมร่วมกับเพื่อนนะครับณเวลานั้นๆบางทีหลายๆท่านอาจจะตียิมกับเพื่อนเสร็จปั๊บติด Lucky Trade กันเลยนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับบางทีเพื่อนๆเปิดของขวัญนะครับขึ้นมานะครับปั๊บนะครับติด Lucky Trade ทันทีนะครับอันนี้ถูกต้องนะครับนี่เดี๋ยวผมลองเปิดของเพื่อนให้ดูนะครับ ก็ เปิดปั๊บก็ติด Lucky Trade ได้เลยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับโอกาสก็คือต้องสุ่มเอาทั้งหมดเลยนะครับทุกอย่างอยู่ที่การสุ่มล้วนๆเลยนะครับผม ไม่มีการนับรอบว่าจะยิมกี่ครั้งส่งของขวัญกี่ครั้งอะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่าโอกาสก็คือสุ่มหมดเลยนะครับ อ่านะครับ สำหรับกล่องนี้ก็ไม่ติดนะครับกับเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวลองดูต่อนะ อ่านี่นะครับใช้ The เค อาร์ ไปเลยนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ เพื่อนในกลุ่มอ่าในกลุ่มนะครับสุดที่เลิฟนะครับผมอ่านะครับ เปิดออกมาครับไม่ติดนะครับผมก็ ยังไม่ติดนะไม่ติดง่ายๆนะครับทั้งหมดอยู่ที่การสุ่มล้วนๆเลยอย่างที่บอกนะครับผม เอาอันนี้ไปละกันนะครับอ่า นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเทรดนะครับใน ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี สีเหลืองดูนะครับผมว่าจะ มากน้อยขนาดไหนนะครับอ่านี่ครับมีติด Lucky Trade อยู่นะครับเป็น สองสาม เดือนแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมดูสักทีเลยนะครับผม อาจารย์เคนตาละกันน่าอาจารย์เคนครับยังไม่ติดครับตัวนี้ไม่ติดแน่นอนครับเพราะว่าตายแล้วผมลืมดูครับหัวใจยังไม่เต็มนะครับ หัวใจเนี่ยต้องเต็มให้ครบทั้งสี่ดวงเรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสติด Lucky Trade นะครับผมขออภัยด้วยนะอ่านะครับนี่นะครับพวกข้างบนนี่ครับมีโอกาสติดนะแต่ว่าตอนนี้ครับอย่าให้เสียเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเราจดจับเจ้านกสองหัวก่อนนะครับเผื่อมี shiny อ่ะ นี่ครับมันต้องเทรดแล้วครับผมเพราะว่า ไอ ดี รองเนี่ยนะครับ โปเกมอนเต็มแล้วนะครับไม่มีเหรียญซื้อด้วยนะครับไม่มีปิกาจู coin เนี่ยนะครับไปซื้อ อ่ากระเป๋าเก็บโปเกมอนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมาเทรดกันเลยนะครับ ในตัวที่หนึ่งครับ มีเจ้า ยานัตปู่เนี่ยนะครับ ที่อยากเทรดมานานแล้วนะครับ ขออนุญาตเทรดนะครับ ไอ วี หนึ่งร้อย อยู่ที่ เจ็ดหกห้า ครับผมทั้งสองตัวเลยนะครับ จับได้พร้อมกันเมื่อเช้านี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มาดูครับว่าจะ ติด ลัคกี้หรือเปล่านะครับ อ๋อตัวแรกเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับไม่ติดนะครับ <laughs> ไอ ดี หลักครับอยู่ที่หนึ่งดาวครับ ขออนุญาตลบทิ้งเลยนะครับ ไอ ดี รองครับอยู่ที่ หนึ่งดาวเหมือนกันนะครับ ลบทิ้งเลยนะครับผม เอช พี ไม่เต็ม อ่า Defense กับ เอช พี ไม่เต็มนะครับ ไม่มีโอกาสได้เล่น พี วี พี แน่นอนนะ อ่า ชิคิจิกะนี่นะครับ โอ้ เจ้า กวางสี่ฤดูนะ มันมีสี่ตัวใช่ไหมครับ สี่ตัวสี่สีสี่ฤดูนะครับผมมาแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะติด ลัคกี้ให้เรามาวิวัฒนาการล่างเล่นๆหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครเอาไปใช้งานเลยนะ เท่าที่เห็นนะครับผม แล้วก็ไม่ติดครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม ในสีเหลืองนะครับ โอ้โห สีแดงรับไปสองดาวครับ ขออนุญาตลบทิ้งเลยนะ โอ้โห สีเหลืองนี่ดาวเดียวไปเลยครับ ผมควรจะทำหน้าจอให้มันเป็นลายน้ำดีกว่านะครับ เพื่อที่จะได้เห็น อ่า ซี พี ด้านหลังลางๆนะครับผมนี่ครับ โอเคครับ เรามี ฮิโตคังเงะ เยอะเลยครับช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตเทรดฮิโตคังเงะกับเจ้าช้างน้อยแล้วกันครับมาครับ ฮิโตคังเงะกับโคนาโซนะครับโกมาโซนะ แหมอ่านเป็นโคนาโซเฉยเลยครับโกมาโซครับกับฮิโตคังเงะมาดูกันครับว่าจะติด lucky หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวจะเทรดเล่นๆสักสิบนาทีนะครับ ดูว่าเราจะมี lucky โปเกมอนเนี่ยกี่ตัวนะครับผม แปดร้อยเก้าสิบเลย โอ้ เยอะนะ เยอะนะอ๋อแต่ก็ยังสองดาวอยู่ครับ มีตัวดีๆแล้วนะ ขออนุญาตลบเลยนะครับ แปดร้อยสิบแปด นะ โอ้โห ได้สามดาวครับฮิโตคังเงะใน ไอ ดี สีเหลืองไปแล้วครับ ตอนนี้ ติดดาวให้เขาหน่อยครับ อ่า จะได้ไม่หายนะ เอ้า กดผิดเลยครับผม ไปกันต่อครับ มาครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอากด เอากด ไอ ดี ผิด โอ้โห ขออภัยครับเพื่อนๆ สีเหลืองสิครับ นี่ครับ โอ้โห ตายครับ เรามีจีรามิอยู่นะครับผมไม่เอาครับเราจะส่งฮิโตคังเงะไปอีกหนึ่งตัวครับเพื่อที่จะได้ให้ ไอ ดี สีเหลืองนี่นะครับได้มีตัวดีๆไว้เล่นนะครับผมตัวที่จะส่งกลับมาคืนก็คือ ลองเจ้าโคริงสักตัวหนึ่งละกันครับนี่ครับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็น ห้าร้อยยี่สิบห้า ครับมาดูกันครับ ฮิโตคังเงะลุ้นที่ แปดร้อยสิบสอง ครับเมื่อสักครู่นี้ได้ แปดร้อยสิบแปด ก็ขึ้น สาม ดาวครับเก็บไว้ดู เป็นตัวเลือกนะครับเพื่อที่จะวิวัฒนาการต่อไปนะครับผม สี่หกสี่ ครับโอ้โหน้อยลงกว่าเดิมเยอะเลยครับผมกับ เจ็ดสองสี่ ครับก็แน่นอนครับต้องลบทั้งสอง ไอ ดี เลย โอ้โหค่อนข้างจะยากนะครับในการ เทรดเพื่อที่จะให้ติด lucky โปเกมอนเนี่ยนะครับ แต่แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงแล้วแต่ แล้วแต่ล้วนๆเลยครับผมล้วนๆเลยครับ สุ่มล้วนๆเลยครับ <laughs> เจ้าฮิปโปโปตัสครับ แปดร้อยหกสิบเอ็ด จะเพิ่มขึ้นไปถึง เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เลยนะส่งไปให้ ไอ ดี สีเหลืองดีกว่าครับแล้วเราก็เอาเด็กๆออกมาครับ เด็กๆหน่อยนี่ก็เป็น ฮิเมกุมะแล้วกันนะอ่านะครับเจ้า หมีเสี้ยวพระจันทร์นะครับโอ้โห เสี่ยวหมีเสี้ยวพระจันทร์นะอ่านะครับมาครับ ก็ยังยังที่เลือกตัวนี้มาเพราะว่ายังไม่คิดว่าจะติดลัคกี้นะครับก็กะว่าจะลบหมีทิ้งนะครับ นี่ครับเหลือเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับลบทิ้งไปเลยนะครับกับแปดร้อยแปดสิบสามครับด้านบนครับก็แหมน่าจะเก็บไว้ดูเล่นก่อนแล้วกันครับ มาดูกันต่อครับว่าพอจะมีอะไรให้เสี่ยงอีกไหมนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับผมเรามีเต่านะค้างคาอยู่เยอะเลยครับเต่าใส่แว่นนะ โอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวขอไป ใช้เจ้าอ่านาโน นาโซโนะนะครับนาโซโนะคุสะนี่สามดาวหรือเปล่าไม่ใช่ครับดาวเดียวนะครับนี่ครับ มาจับคู่กับ ก็ยังคงว่ายังคงไม่คิดว่าจะติดลัคกี้อยู่นะครับเอาฮิโตคังเงะตัวน้อยๆไปแล้วกันครับ ฮิโตคังเงะตัวเล็กๆน้อยๆไปครับเพื่อที่จะลบทิ้งนะครับผมเพราะว่าเราคิดว่าคงยังไม่ติดลัคกี้แน่นอนครับ เอาละครับมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ แต่ระบบก็เหมือนชอบกวนนะครับเวลาที่เราเอา ไอ วี น้อยๆ ซี พี ต่ำๆเนี่ยนะครับมาเทรดเนี่ยดันติด ลัคกี้โปเกมอนเฉยเลยครับ มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เอาละครับผมมาดูกันต่อครับเมื่อสักครู่แอบไป ชงกาแฟรับประทานนะครับผมเสียเวลาไปประมาณห้านาที <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> คอแห้งนะครับ โอ้โหเอาละครับมาดูต่อครับตัวต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวอะไรดีครับใจผมก็ยังคิดว่า ยังคงไม่ติด lucky นะครับคงยังไม่ติดนะครับตอนนี้นะครับผมก็ เดานะครับทุกอย่างใช้การสุ่มและการเดาล้วนๆง่วนเชียงเลยนะครับผม เอาละครับนี่ดีกว่าครับเจ้าคาราคาระดีกว่านะครับผม เจ็ดร้อยหกสิบเป็นแปดร้อยสิบห้าครับกับสี่อ่ากับห้าร้อยหกสิบนะครับมาลองดูครับว่า ตัวนี้ไม่ไม่ได้ลุ้นอะไรนะเออถ้าลุ้นเดี๋ยวผมจะโฟกัสตัวเลขให้นะครับว่าผมลุ้นตัวไหนนะ ก็เทรดมาประมาณสัก โอ้หกห้าหรือหกตัวได้แล้วมั้งตอนนี้นะครับไม่มีสถิติบอกด้วยนะครับ โอ้เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ครับสามดาวเฉยเลยครับเออเก็บไว้เลือกก่อนแล้วกันครับทางนั้นสี่ร้อยแปดสิบสามครับอ่าดาวเดียวครับลบไปครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ผ่านไป หกเจ็ด ตัวแล้วนะครับก็ยังคงไม่หวังอะไรครับเอาเนียโรโมะไปก่อนดีกว่าครับ ส่งไปประกวดครับแข่งขันกับเจ้ามียานัดปู่ตัวแปดร้อยกว่าเลยนะครับ เอ่อเอาผีแล้วกันครับ เจ้าผีสร้อยคอนะครับผีมูมานะครับผม จาก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เป็น หนึ่งพันสามร้อย นะอ่านะครับเจ้าเนียโรโมนะครับ ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ไอ วี ร้อยมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร ก็เวลาเทรดก็ต้องใจเย็นๆร่มๆหน่อยนะครับทุกๆการเทรดนะครับจะเสียหนึ่งร้อยนะครับ Stardust นะครับเป็นอย่างน้อยที่สุดนะครับผมใครที่ไม่มี Stardust ก็ ก็ต้อง save save หน่อยนะครับโอ้ตัวนี้ครับไปเล่น พี วี พี ได้หรือเปล่านะครับ อืมน่าสนครับเจ้ามูมานี่นะครับผม สองดาวครับที่ Defense เนี่ย สิบสามเลยทีเดียวครับแล้วก็ เอช พี เนี่ยนะครับสิบสี่เลยนะ อืมน่าเก็บไว้ดูครับว่าจะใช้ในการ พี วี พี ได้หรือเปล่านะครับเก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็ คราวนี้ครับตัวนี้เนี่ยนะครับผมมีความตังหงิดตังหงิดใจนะครับใช้เซนส์นิดนึงนะครับว่าอาจจะได้ อ่า shiny แน่นอนเอ้ยไม่ใช่ shiny <laughs> อาจจะได้ lucky นะครับแต่ขออนุญาตใช้เป็นตัวอีวุยแล้วกันครับที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะใหญ่ๆหน่อยนะ เจ็ดร้อยเก้าสิบสามครับจะเป็นแปดร้อยห้าสิบหกครับตัวนี้ โอ้โห กับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะ เป็น แปดร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ตัวนี้เอาละครับ มาดูกันครับ ลุ้นให้ได้ แปดร้อยห้าสิบ ขึ้นทั้งสองตัวครับ ลุ้น อีวุยให้ได้ แปดร้อยห้าสิบ ขึ้นทั้งสองตัวครับ จะติด lucky หรือไม่ติดก็ได้ครับ เอาไว้ใช้งานได้นะครับ มาดูกันครับว่าจะถึง แปดร้อยห้าสิบ สักตัวหรือเปล่า โอ้โห แปดร้อยสามสิบสอง กับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ลบทิ้งไปเลยครับ <laughs> เอาละครับ เสีย อี วี ไปหนึ่งตัวครับ แปดร้อยสามสิบสอง นี่ก็ยังไม่แข็งพอนะครับ สองดาวอยู่นะ เอาละครับ ต้องกดใหม่แล้วล่ะครับรอบนี้ ผมจะเทรดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะติด lucky trade ให้เพื่อนๆรับชมสักหนึ่งตัวนะครับผม ชิชิโกะ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เลยนะครับ จะได้ หนึ่งสองสองสอง เลยนะครับ เป็นเงาลายน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับ ด้านหลังของจอเล็กนะครับ อ่า นะครับผม เอาเจ้าแมนกี้ดีกว่าครับ แปดร้อยหกสิบแปด นะครับ ขึ้นถึง เก้าร้อยหกสิบห้า เลยครับ มาลุ้นกันครับ หนึ่งสองสองสอง กับ เก้าหกห้า ครับ มาดูกันครับว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไม่ติด lucky ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้คาดหวังนะครับผม เทรดเอาไว้ถ้าอะไร ไอ วี สวยๆก็ไว้ใช้งานได้ครับ อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า กับ หนึ่งสองศูนย์สี่ ครับ โอ้ น่าจะได้สามดาวครับ ดันจอเล็กสีเหลืองนะครับผม ชิชิโกะครับ สามดาวจริงๆด้วยครับ เก็บไว้ครับ โอเค คราวนี้ครับ เรามาฟูชิกิ ดาเนะของเราครับ ส่งไปประกวดครับ แลกกับตัวไหนดีเอ่ย ไปไกลๆหน่อยแล้วกันครับ ปึ๊บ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  อื้อหือ ใช้หนี้เยอะจังเลย <laughs> ใช้หนี้เยอะเป็นหน่อยนะ เออ นะครับ อ่า มีเคโรมัตสึนะครับ เดี๋ยว สี่ร้อย เกือบร้อยดิตัวนี้ โอ้โห ไอ วี เก้าสิบเจ็ด เลยครับ เอาเปลี่ยนใหม่แล้วกันครับ ตัวนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรนะ ก็เอาแถวๆนี้แล้วกันนะ อ่า นะครับ นี่โดโดไปแล้วกันครับ <laughs> เจ้านกสองหัวนะครับ โดโด ฟูจิกิดาเนะครับผม ซี พี ไอ วี ร้อยจะอยู่ที่ ซี พี เก้าแปดเจ็ดใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับผม ก็โดโดไม่ลุ้นครับลุ้นฟูจิกิดาเนะแล้วกันครับใน ไอ ดี สีเหลืองนะว่าจะได้เก้าร้อยกว่าหรือเปล่า แปดร้อยเจ็ดสิบหกครับแหมลด ไอ วี ลงมาเรื่อยๆครับ <laughs> เนี่ยครับโอ้ตอนนี้เก็บไว้ พี วี พี ไม่น่าจะโอเคครับลบทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ฟูจิกิดาเนะครับไปเลยครับรอบนี้ ครับเอาละครับผม เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับในปีเก่าๆนะครับถ้าเราเอามา เทรดนะครับผม ในปีเก่าๆเอามาเทรดนะครับโอกาสติด lucky ก็จะสูงเพิ่มขึ้นนะครับ เคยมีเรตติ้ง มีชาร์ตขึ้นมาเลยนะครับว่า ความน่าจะเป็นในการเทรดติด lucky นะครับที่มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือนะครับ ไอ ดี นั้นต้องมี lucky ไม่เกินสิบตัวครับ แล้วก็ ไอ ดี นั้นต้องเทรดกับ อ่า ไอ ดี ที่มีหัวใจสี่ดวงขึ้นไปนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่สำคัญก็คือว่าเทรดในปีนะครับที่ห่างกันถึงสองหรือสามปีนะครับก็จะมีโอกาสติด lucky ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับยากมากครับที่เราจะหา เจ้าตัวโปเกมอนนะครับที่มี อายุนะครับ นานตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หรือ สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะครับโอกาสติด lucky ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่น้อยที่สุดแล้วครับผม อืมอิชิสึบูโบเตะนะอ่านะครับผมส่งไปเข้าประกวดดีกว่าครับเผื่อสีเหลืองได้ใช้งานนะครับผม แล้วก็แลกกับโคลิงอีกสักรอบครับอ่าลูกค้า เอ ไอ เอส ครับมีโฆษณามาหาแต่เช้าเลยครับ โคลิงนะครับอีกสักหนึ่งตัวครับยังไม่คาดหวังครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับผมจะทำการเทรดโดยมีความคาดหวังเล็กๆครับว่าจะติด lucky นะครับเดี๋ยวผมจะใช้มินิริวแล้วครับ จะเป็นเซตที่ผมชอบนะครับมินิริวกับก็อตจิแล้วกันครับมาครับหกร้อยสี่สิบเอ็ดโอ้ยมีลุ้นครับ โอ้โห <laughs> ได้ เอช พี เต็มครับโอ้ยเก็บไว้ก่อนครับเผื่อใช้งาน พี วี พี ได้ครับ เหลือเก้าร้อยเลยครับจากพันกว่าครับอีชิสึบูเตะใช่ไหม <laughs> โหดจัดๆนะโอ้ยตายครับอย่างนี้ จัดแมวหน่อยครับแมวหางสปริงครับเผื่อเป็นไชนี่ครับ แวบ ไม่ใช่ครับสองร้อยกว่าด้วยนะครับ โอ้โหคลิปวิดีโอนี้ยืดยาวแล้วครับเนื่องจากว่ายังไม่ได้ lucky โปเกมอนสักตัวเลยนะครับผมขออนุญาตจัดเลยครับ จัดเลยครับมาจัดครับจัด ขออนุญาตเอา มินิริวครับนี่ครับจาก ไอ ดี สีเหลืองครับเฮ้ยมีแค่นี้เหรอโอ้มินิริวมีตัวเดียวครับ <laughs> มีตัวเดียวที่เทรดได้ครับแปดร้อยสิบครับ โอ้โหมินิริวไม่ได้แล้วครับข้างบนเพราะฉะนั้นเอาบางโยโยกิลัสครับ อ่ะโยกิลัสแทนครับผมข้างบนเป็นโยกิลัสครับข้างล่างเป็นมินิริว จัดไปครับมินิริวด้านล่างเหลือโอ้โหอย่างเยอะครับ <laughs> ติดแท็กก่อนแล้วกันครับผมจะเทรดเซตนี้แหละครับจนกว่าจะได้ lucky นะมา มาดูกันครับ โอ้โหแล้วบังกิลัสนี่ไม่มีเลยครับ <laughs> โยกิลัสนี่ไม่มีเลยครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามเป็นห้าร้อยเก้าสิบสี่ครับ อือหือสามดาวอีกแล้วนะเทรดไปเลยครับเผื่อติด lucky นะ เป็นตัวทดทดลองก่อนนะครับตัวแรกนะครับไปที่เจ็ดร้อยสิบเจ็ดครับเจ้ามินิริวครับโอ้โหจะขึ้นเป็นแปดร้อยกว่าเลยนะครับผม อู้เดี๋ยวขอดูอีกรอบครับ เจ็ดร้อยสิบเจ็ดนี่ ปีสองพันยี่สิบครับปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นเทรดได้ครับไม่ต้องเสียดายนะ เอาละครับมาดูกันครับมินิริวครับ ซี พี แปดร้อยสามสิบสองคือ ไอ วี ร้อยครับมาลุ้นที่มินิริวครับเจ้า โยกิลัสไม่ลุ้นครับเพราะว่ายังไง ซี พี ตกลงมาแน่นอนอยู่แล้วครับสามดาวไปแล้วนะ แฟบห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าร้อยห้าสิบเก้ากับเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดครับไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โห ไอ ดี สีเหลืองนี่นะครับเทรดกับสีแดงนี่เหมือนจะไม่รุ่งแล้วครับผม โอ้โหโยกิระครับ ไม่อยากจะใช้ Shadow Pokemon ที่ Purify มาซะด้วยครับไม่อยากจะใช้นะครับใช้เจ็ดร้อยห้าสิบสองครับตัวนี้ จะขึ้นไปอยู่ที่แปดร้อยกับอีกสองนะ แปดร้อยกับอีกสองครับมันผมใช้ตัวเจ็ดร้อยหกสิบหกนี่แล้วกันครับ จะขึ้นเป็นแปดร้อยสามสิบสองนะอ่ะมาดูกันครับ ขอให้ขึ้นถึงแปดร้อย กันทั้งสองตัวครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับมาดูครับรอบนี้มีความคาดหวังอยู่พอสมควรครับเพราะว่าใช้ ซี พี สูงด้วยครับมาดูครับมาดูครับมาดูครับว่ามินิริวกับโยกิรัสตัวนี้จะเป็น เจ็ดร้อย <laughs> จาก แปดร้อยกว่าเหลือเจ็ดร้อยครับโอ้โหแต่ว่าโยกิรัสนี่ขึ้นมาให้ครับโอ้ขึ้นมาเป็นสามดาวครับ แต่มินิริวนี่ลงไปเยอะเลยครับผม โอ้โหก็ต้องลบมินิริวออกไปแล้วล่ะครับผม หมดแน่ๆครับวันนี้ครับ เจ้าโยกิรัสของฝั่งทาง ไอ ดี สีเหลืองนะครับ แปดร้อยเจ็ดครับ ตัวนี้ครับในปี สองพันยี่สิบ ครับ จะขึ้นมาเป็น แปดร้อยหกสิบสอง นะครับมา แปดร้อยหกสิบสอง เมื่อกี้เราใช้ เจ็ดร้อย กว่ากว่านะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ กว่าๆ เราใช้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เลย จะได้ขึ้นเป็น แปดร้อยสามสิบสอง อุ้ยน้อยไปครับ น้อยไป ต้องให้เครดิตกันหน่อย เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ก็ได้ เจ็ดร้อยสามสิบสอง งั้นเอา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ อ่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นเป็น แปดร้อยหกสิบเอ็ด ครับ กับ แปดร้อยหกสิบสอง มา ขอให้ได้ แปดร้อยหกสิบ ทั้งสองตัวครับ <laughs> ไม่ค่อยจะโลภเลยครับ มาครับ ไม่ติดลัคกี้ก็ขอให้ได้ แปดร้อยหกสิบ ทั้งสองตัวนะครับ โยกิรัสกับมินิริวครับ มาดูครับว่าตัวนี้จะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ นานแล้วนะ มาสักตัวเถอะ มานะครับผม โอ้โห แปดร้อยสิบสาม แปดร้อยสิบสาม ครับ โอ้โห เสียดายต้องเก็บไว้ครับ กับ แปดร้อยแปด นะครับผม โอ้โห มินิริวตัวนี้ต้องลบอีกแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับผม ไอ ดี สีแดงกับ ไอ ดี สีเหลืองวันนี้ครับ ไม่รุ่งเลยครับผม ไม่รุ่งจริงๆครับ ก๊อตจินี่จะหมดแล้วครับ แปดร้อยสามสิบห้า ครับ ตัวนี้จะขึ้นเป็น แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ จะหมดแล้วนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ตัวนี้ขึ้นเป็น แปดสามสอง ครับ เจ็ดหกห้า ขึ้นเป็น แปดสามสอง เหมือนกันครับ เจ็ดหกสี่ ขึ้นเป็น แปดหกหนึ่ง ครับ เรามาลุ้นกันครับว่าเอาให้มันขึ้นใกล้กันดีกว่านะครับ สัก แปดเก้า นะ แปดศูนย์หนึ่ง ขึ้นเป็น แปดสามสอง ครับ โอ้โห แปดศูนย์สี่ ขึ้นเป็น แปดหกหนึ่ง ครับ แปดหนึ่งศูนย์ ขึ้นเป็น แปดหกหนึ่ง ครับ แปดหกสี่ ขึ้นเป็น แปดหกหนึ่ง ครับ งั้นเอา แปดหกสี่ ตัวนี้ดีกว่าครับ อุ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ มีเจ็ด มีเจ็ด มีเจ็ดลงมาอีกครับ เจ็ดหกห้า เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกเก้า ห้า น่าสนครับ โอ้ แต่ปีสองพัน เจ็ดห้าหนึ่ง ได้ไหม เอา เจ็ดห้าหนึ่ง แล้วกันครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ปีนี้นี่หว่า เจ็ดห้าหนึ่ง มันมีน้อยกว่านี้ไหม เจ็ดสามศูนย์ ได้ไหม สองพันยี่สิบ เจ็ดสามศูนย์ เป็น เจ็ดเจ็ดห้า <laughs> โอ้โห เจ็ดสี่หก เป็น แปดศูนย์สาม ครับ โอ้โห เจ็ดหนึ่งเก้า แปดสามสอง เจ็ดสองสอง แปดศูนย์สาม งั้นผมเอาเจ็ดหกเก้า ดีกว่าครับโอ้ไม่ได้ครับ เอาเจ็ดหกสี่ดีกว่าครับ มันปีสองพันยี่สิบครับกับปีสองพัน เท่าไหร่วะตัวเมื่อกี้นี้น่าจะเท่ากันครับโอเคครับเดี๋ยวใช้ตัวนี้เลยดีกว่าครับ รุ่นมินิริวที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ดครับรุ่นโยกิลัสที่ แปดร้อยนะครับผมเก้าสิบเอ็ดนะโอ้โหขอให้ได้เลยแปดร้อยหกสิบทั้งสองตัวครับยังไงก็ดีครับ เอาละครับผม เจ็ดโมงเจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะครับจะครึ่งแล้วนะก็ยังไม่มีลูกค้านะครับแล้วก็ยังไม่ได้ lucky โปเกมอนเลยนะครับสักตัว โอ้โห โหดร้ายมากครับ ได้ โยกิรัสสามดาวมาอีกแล้วครับแต่มินิริวเนี่ยนะครับโอ้โหยิ่ง trade ยิ่ง โหดร้ายมากครับ โอ้โหตายครับอย่างนี้ ขออนุญาตเก็บโยกิรัสไปเลยครับแล้วก็เอามินิริวมาอีกสักตัวครับโมโห trade ไปเลยครับ มินิริวครับ trade กับตัวอะไรดีครับ trade กับ โอ้โหมีวาชิบอลเยอะอยู่ครับผม โอ้โหคิดไม่ออกเลยครับมันค่อนข้างจะโหดร้ายพอสมควรนะครับผมเอา ชิคิกิจะนี่นะครับ ไอชิคิจิกะเนี่ยครับ <laughs> เจ้า เจ้า กวางสีฤดูครับสีส้มนะครับไป trade กับมินิริวครับโอ้เริ่มจะล้าแล้วครับเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกครับมันสุ่มล้วนๆเลยครับแล้วโอกาสติดยากมากครับตอนนี้ครับ โอกาสติด lucky trade นี่ครับค่อนข้างจะยากยากยากมากๆเลยครับผมแปดเอ่อเจ็ดร้อยแปดสิบหกครับโอ้ก็ยังเป็นสองดาวอยู่ครับ โอ้เสียดายมินิริวครับไปเยอะเลยครับผมเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดครับอือหือ โอ้แย่ครับ ยังไม่มีโอกาสที่จะติด lucky เลยนะครับซัดเข้าไปเป็นสิบ สิบเป็นสิบตัวแล้วมั้งครับใช่ไหมเพื่อนๆน่าจะเกินสิบแล้วนะครับ เจ็ดร้อยนะครับสี่สิบแปดนะตัวนี้อ่ะไปเลยครับทั้งนั้น เอาเอาอะไรมาดีครับเอาเอาไคลิกี้แล้วกันนะหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะอุ้ยตัวนี้ อื้อหือสามดาวครับ นี่ครับสามดาวนี่เกือบร้อยเลยด้วยครับโอ้ เอาเป็นอ่ะนะครับมอนเจนมอนจาราไปแทนแล้วกันครับ มอนจารากับมินิริวครับมา แบบเร็วๆเลยนะครับ โอ้โหมัวแต่เลือกเลือกอยู่นี่ไม่ได้ติดอะไรดีสักตัวเลยครับไม่เลือกดีกว่าครับ มาครับมา โอ้โหด้านนอกครับ ไซต์งานก่อสร้างนี่กำลังลงของ น่าดูเลยครับผม หนึ่งเจ็ดห้าห้าเฮ้ย เหมือนจะเจอ ไอ วี ร้อยหรือเปล่าครับโอ้โหมินิริวต้องลบอีกแล้วครับผม เจ้า มอนจาราครับโอ้โหได้สามดาวเฉยๆครับแหมตกใจหมดนึกว่าขึ้น ไอ วี ร้อยให้นะครับ โอ้โหมินิริวเหลือเยอะอยู่ครับเอาตัวเล็กๆหน่อยก็ได้ครับเจ็ดสามศูนย์มา เจ็ดสามศูนย์ไปเจ็ดเจ็ดห้านะ เออมาสองดาวนี่แหละมาครับ <laughs> ชักจะนานเกินไปแล้วครับ เดี๋ยวลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมเลยนะครับประมาณแปดโมงนะครับเออนะครับ ก็จะได้รู้ว่าโอกาสในการเทรดเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรเลยนะครับผม เอาละครับไปครับเจ้า ผีหน้ากากครับ จัดไปเลยดีกว่าครับ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้นะครับ ก็ เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าจะให้ติดลัคกี้ก่อนแล้วจะเลิกเนี่ยนะครับปรากฏว่าน่าจะยากแล้วนะครับผมก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขออนุญาตไป ทำภารกิจนะครับทำงานประจำก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวลูกค้าจะเริ่มเข้าแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ อาร์ โอ วี นะครับยังไม่ได้ลงให้นะครับในกล่องสุ่มกล่อง Mystic Box นะครับผม น่าจะยังไม่ได้ลงนะรู้ว่าลงไปแล้ววะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมจะกี่โมงสายๆบ่ายๆไม่รู้ครับเดี๋ยวรอชมกันอีกสักครั้งหนึ่งครับอ๋อรวมถึงเปิดการ์ดโปเกมอนที่ค้างไว้อยู่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ